โซ่กลับคิวแตกเข้มละสามซองเคยกลับโซ่กลับคู่เอกเข้มละสิบสองบาทเคยนกรอบควันนักเม็ดกับ ไปหาหม้อแช่เบงครับเชิญชมวันนี้เอาชอบครับเอาจัดเลยอย่าง โอ้ยแยกครับแยกแยกแยกโอ้โหโอ้โหโอ้ย โอ้คุณรับแพ้ทางหัวเลยครับวันนี้กรรมการก็ตายตายลูกโอ้ เฮ้ผมก็ร้องแล้วอย่าผมก็ร้องครับผมก็ร้องผมก็ร้อง เดี๋ยวผมก็ร้องครับเดี๋ยวผมก็ร้อง โอ้โหมึงไม่ชอกแล้วนายเคยไม่เอาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวก็ร้อง แม่มเล่งไม่ควังแม่มเล่งไม่ควัง ว่าหยุดเดียวหยุดควังกันมั้งนะครับนะผมก็ร้อง ควังกันมั้งนะ ช่วยอย่าช่วยช่วยควังกรรมการกันเลยไอ้ไอ้นักมวย โอ้ย ฉันมันไกลนกเขาเขาก็มือกรรมการ ห้ามจกมาเข็มขัด ถึงห้ามพิกติกาอย่าเควกตานะมึงมึงเควกตาเขาเดียวไม่ได้